เกี่ยวเนื่องกับสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ หลายคนก็จับตากันที่พิกัดมองโกเลียค่ะคุณทรงพจน์เพราะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนั้นเดินทางเยือนมองโกเลียเมื่อวันอังคารนะคะ
ครับ
ขณะที่ประเทศเจ้าภาพไม่ได้ส่งสัญญาณใดๆว่าจะตอบรับคำเรียกร้องให้มีการจับกุมตัวผู้นำรัสเซียตามหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศในข้อหาอาชญากรรมต่างๆ สืบเนื่องจากสงครามที่เกิดขึ้นกับยูเครนนะคะ การเดินทางครั้งนี้เป็นครั้งแรกของปูตินค่ะที่ไปเยือนประเทศที่เป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศ นับตั้งแต่มีการออกหมายจับเมื่อ 18 เดือนก่อน และหมายจับนี้ก็ทำให้รัฐบาลมองโกเลียอยู่ในจุดที่ลำบากใจไม่น้อยค่ะ เพราะสนธิสัญญาก่อตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งก็คือธรรมนูญกรุงโรมระบุว่าประเทศสมาชิกนั้นต้องควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยตามหมายจับของศาลค่ะ แต่มองโกเลียเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลและมีพรมแดนติดกับรัสเซียก็ต้องพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้านมหาอำนาจนี้อย่างมาก โดยเฉพาะด้านเชื้อเพลิงและพลังงานไฟฟ้านะคะ และเมื่อปูตินเดินทางถึงกรุงอูลันบาตอร์ผู้นำรัสเซียได้รับการต้อนรับอย่างเป็นทางการที่จัตุรัสกลางเมืองหลวงของมองโกเลีย โดยกองทหารเกียรติยศในเครื่องแบบสไตล์เดียวกับชุดของกองทหารส่วนพระองค์เจงคิสข่าน ผู้ก่อตั้งอาณาจักรมองโกเลียในศตวรรษที่ 13 จากนั้นปูตินและประธานาธิบดีคูเรลซุกอุกนาแห่งมองโกเลียเดินตามพรมแดนไปยังอาคารทำเนียบรัฐบาลและก้มคารวะต่อรูปปั้นเจงกิสข่านก่อนจะเข้าร่วมการประชุมต่อไป ก่อนพิธีต้อนรับเริ่มขึ้นค่ะ มีการชุมนุมเกิดขึ้นนะคะ ผู้ชุมนุมกลุ่มเล็กๆรวมตัวกัน พร้อมกับพยายามโบกธงยูเครน แต่ตำรวจนำตัวผู้ประท้วงทั้งหมดออกไปจากพื้นที่งานได้ สื่อ IA Novosti ของทางการรัสเซียรายงานว่าในระหว่างการประชุมนั้นปูตินได้แจ้งต่อคูเรลซุกว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศกำลังพัฒนาหลายด้าน ทั้งยังเชิญประธานาธิบดีมองโกเลียมาร่วมการประชุมกลุ่มประเทศบริกส์ที่เมืองคาซานของรัสเซียในช่วงปลายเดือนตุลาคมด้วย และทางคูเรลซุกก็ตอบรับด้วยเช่นกันค่ะคุณทรงพจน์คะ
ครับนอกจากการประชุมต่างๆแล้วนะครับปูตินก็ยังจะเข้าร่วมพิธีฉลองครบรอบ 85 ปีของชัยชนะร่วมของโซเวียตและมองโกเลียในการขับไล่กองทัพญี่ปุ่นที่ควบคุมพื้นที่แคว้นแมนจูเรียทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนที่ทำให้ทหารนับพันของทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตในปี 1939 หลังมีการต่อสู้หลายเดือนด้วยกันนะครับก่อนที่ผู้นำรัสเซียจะเดินทางถึงมองโกเลียนั้นยูเครนได้เรียกร้องให้มองโกเลียนำตัวปูตินส่งศาลอาญาโลกที่กรุงเฮกนะครับขณะที่ชาวรัสเซียที่อยู่นอกประเทศกว่า 50 คนก็ได้ลงชื่อในจดหมายเปิดผนึกที่ส่งให้กับรัฐบาลมองโกเลียเพื่อขอให้ควบคุมตัววลาดิเมียร์ปูตินทันทีที่เดินทางไปถึงมองโกเลียด้วย ส่วนสหภาพยุโรปนะครับแสดงความกังวลในวันจันทร์ว่ามองโกเลียอาจไม่สนใจหมายจับนี้โดยนาบิลล่ามัสลาลิโฆษกคณะกรรมาธิการยุโรปกล่าวว่าเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆมองโกเลียมีสิทธิ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่สะท้อนผลประโยชน์ของตนและว่ามองโกเลียเป็นรัฐภาคีของธรรมนูญกรุงโรมของศาลอาญาระหว่างประเทศตั้งแต่ปี 2002 และมีภาระผูกพันทางกฎหมายตามธรรมนูญนี้นะครับโฆษกของปูตินกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า รัสเซียนั้นไม่กังวลประเด็นเรื่องของหมายจับเลยนะครับ และดิมิทรี เมดเวเดฟ รองเลขาธิการสภาความมั่นคงรัสเซียระบุในแถลงการณ์ว่าหมายจับปูตินนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และผู้ที่ดำเนินการต่างๆนั้นเป็นพวกคนวิกลจริต ทั้งนี้ศาลอาญาโลกไม่ได้มีกลไกใดๆที่สามารถนำมาใช้บังคับตามหมายจับของตนนะครับ ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาปูตินเดินทางเยือนหลายประเทศเพื่อโต้การที่นานาชาติเดินหน้าโดดเดี่ยวรัสเซียที่ส่งทัพรุกรานยูเครน โดยได้เยือนจีนเมื่อเดือนพฤษภาคมก่อนจะไปเกาหลีเหนือและเวียดนามในเดือนมิถุนายน และก็ไปคาซัคสถานในเดือนกรกฎาคม เพื่อร่วมประชุมองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ด้วยนะครับคุณนิติการ